ตอนนี้พระสงฆ์กำลังกำลังส่งน้ำพระ ครูบาอาจารย์ค่ะ
เอ๊ะวันนี้ผมไลฟ์
เนี่ยสามเณรมาจากสำนักสงฆ์ถ้ำงูเหลือมเด้อค่ะสององค์สุดท้ายนะคะ
ครับ
อันนี้พระอาจารย์พลค่ะ เจ้าอาวาสไอ เจ้าอาวาส วัดดานพระอินทร์ค่ะพี่น้องนะคะ
อ๋อ ไลฟ์ไลฟ์แบบนี้กันสามตอน
นะคะ หาดู
ลืม
หาดูได้ยากนะคะพี่น้องที่จะได้เห็นภาพแบบนี้ค่ะ
เลยนะขอติดตามภาพปู่ชัยแก้วกับพระอาจารย์ด้วยนะครับเอาขอบคุณพี่สุพรนะครับ
ค่ะ นี่ สององค์นี้มาจากสำนักถ้ำงูเหลือมนะคะนี่เขากระโบดค่ะ
ติดตามนะครับติดตามนะฮะ ติดตามนะครับปู่ชัยแก้วนะครับพระอาจารย์
สิขึ้นปห้าไว้นะครับ สัมภาษณ์แล้ว
เราต้องติดตามกันยาวๆ
ผู้นี้มสองหรือวางไหน
สาสามเณรหลังองค์เติ้ลค่ะ สามเณรเติ้ลค่ะอยู่ป สี่ค่ะ
บ่ได้อมนอนตัวล่ะฮ้อนไหม
ตักให้เน้นสักขันแน่เนี่ยเน้น ขัน เออ อ่าถือว่าแบบนี้เลย
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งอ่าเออส่งมารู้ด้วย
หลวงปู่นี่ปู่
อ่า
โอเค
เออ
ส่งหลวงปู่ก่อนค่ะ
โอ้น้อยหนึ่งก็น้อยหนึ่งจริงๆ
น้อยน้อยจริงๆน้อยสมชื่อเลย
สัญญาณเบิดเดือนหมก
เพิ่นอันเพิ่น เพิ่นตักไต่น้ำ <laughs> ใช้ใจน้ำอย่างประหยัดนะคะ
ขอติด ภาพปู่ชัยแก้วกับพระอาจารย์นะครับอาจารย์อ๋อ
โอ้ย
เข้ามาเลยเรา
อันนี้ญาติโยมที่รอส่งน้ำนะคะนะคะ อยู่อยู่ชั้นสองค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ชั้นสองนะคะ ขอให้ได้บุญกุศลด้วยกันนะคะ
มันจะไม่ได้นะพี่ปานเป็นอย่างนี้ อะไรที่เราตั้งใจมากๆมันจะพลาดตลอด
นี่พระอาจารย์ชัยวุฒิค่ะมาจากสำนักสงฆ์ถ้ำงูเหลือมค่ะองค์ที่สองค่ะ หรือว่าอาจารย์ม้าค่ะ
เออส่งให้ได้เด้อ
นี่ค่ะบริเวณอันนี้อยู่อยู่ชั้นสองค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ อยู่ชั้นสองของเจดีย์ค่ะ แฟนก็เอาบุญมาฝากสู้คุณสุคนนะคะขอให้ได้บุญกุศลในกันนะคะ ได้โชคได้ลาภพระคำพระคุณนะคะพี่น้องเด้ออยู่ความอยู่ดีไม่แห้งค่ะ สุขภาพแข็งแรงเพื่อร่ำหัวรวยค่ะ ขาดแคลนจากโควิดทุกคนนะคะปีใหม่ไทย
ขึ้นมากันเรื่อยๆ ถือไปนั่งสงไปนั่งถือไปนั่ง
สบาย
ดีครับผม ขอให้ได้บุญทุกท่านนะครับนะ
ให้ได้บุญกุศลทุกกันนะคะ
นะบุญใหญ่นะฮะ
องค์
กี่ชั่วโมง
หนึ่งสองสามสี่ห้า องค์ที่ห้า องค์ที่ห้าก็มาจากสำนักสงฆ์ถ้ำงูเหลือมค่ะครูบาพี่